สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการทำทอดมันหมูกันนะคะ เราใช้หมูบดนะคะสำหรับเด็กนะคะ หมูบดประมาณ หนึ่งร้อยกรัมนะคะ ส่วนผสมก็จะมีเกลือ รสดีผงปรุงรสนะคะ แล้วก็แป้งทอดกรอบนะคะสำหรับเด็กเจ็ดขวบนะคะ แล้วก็นำส่วนผสมคลุกเคล้ากันนะคะกับหมูนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักนะคะ ก็มาปั้นเป็นก้อนนะคะ แล้วก็ทำการทอดเลยนะคะ ทอดเสร็จแล้วจะได้อย่างนี้นะคะ อาจจะดูดำๆหน่อยนะคะ แต่รสชาติอร่อยมาก เหมาะสำหรับเด็กเจ็ดขวบนะคะ รับประกันค่ะ อร่อยชัวร์